ธุรกิจที่เราทำนะคะก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับไข่ขาวนั่นเองนะคะเราเริ่มต้นด้วยแบรนด์ที่ชื่อว่า Eighty Eight นะคะช่วงแรกๆที่ทำเลยเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายเยอะมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยไม่ทำให้หุ่นดีเราจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยก็เลยทำอาหารที่ทำจากไข่ขาวขึ้นมาก็เลยเอาไข่ขาวเนี่ยไปต้มทำเป็นแบบแท่งคล้ายๆกับเต้าหู้นะคะก็เลยเรียกว่าไข่ขาวแท่งพร้อมทานหลังจากนั้นเราก็มีการแตกสินค้าออกมานะคะเราก็ทำมาเป็นเต้าหู้ค่ะเต้าหู้ไข่ขาวปัจจุบันเราจะเห็นว่าเต้าหู้ในตลาดเนี่ยจะเป็นเต้าหู้ไข่ไก่เนาะซึ่งก็จะปรุงรสชาติด้วยแต่ว่าของเราเนี่ยจะมีความแตกต่างที่ว่าเราใช้ไข่ขาวมาทำเป็นเต้าหู้นะคะแล้วก็แตกลายเป็นตัวของขนมซึ่งเป็น snack นะคะที่เป็นไข่ขาวอบกรอบนะคะแล้วก็ใส่พวกถั่วลงไปด้วยทำให้มีความอร่อยอร่อยแล้วก็เพลินในการทานมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่เราทำตลาดในของคนรักสุขภาพนะคะแล้วก็ใช้ไข่ขาวเนี่ยเป็นวัตถุดิบแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมีการตอบรับมาค่อนข้างดีนะคะเราก็เลยมองว่าในส่วนตัวเองเนี่ยเป็นสัตวแพทย์นะคะแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยสอบถามเข้ามาใน inbox มากเลยว่าเอามาให้ประยุกต์ใช้ให้กับในสัตว์เลี้ยงทานได้หรือเปล่าปรากฏว่าพอไปให้ในสัตว์เลี้ยงทานเนี่ย ต้องบอกว่าพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ได้ทานด้วยรสชาติแต่เขาทานด้วยกลิ่นนะคะเราก็เลยต้องเอามาเปลี่ยนวัตถุดิบหรือว่าทำเป็นสินค้าตัวใหม่ขึ้นมานะคะก็เลยเกิดแบรนด์ตัวใหม่ขึ้นมาเรียกว่าแบรนด์Tamago เราเอาไข่ขาวเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบที่ดีแล้วก็พรีเมียมเนี่ยนะคะมาเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็ประยุกต์ใช้นะคะกับสิ่งที่น้องแมวน้องหมาชอบซึ่งก็คือทูน่านั่นเองนะคะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามีกลิ่นที่เขาชื่นชอบอีกทั้งโภชนาการที่เราใส่ลงไปเนี่ยเป็นโภชนาการที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของทั้งหมาแมวนะคะจริงๆเราชอบแมวหมาที่ตัวอ้วนๆใช่ไหมคะแต่อ้วนเกินไปก็จะมีปัญหาในเรื่องของเบาหวานหรือโรคอ้วนแต่ถ้าเขาอ้วนหรือว่าเขาตัวแน่นด้วยตัวของกล้ามเนื้ออันนี้จะเป็นอะไรที่เจ้าของ happy แล้วก็น้องก็ happy ด้วยนะคะ จริงๆตัวที่ยากที่สุดเนี่ยค่ะคือในเรื่องของความรวดเร็วในตลาดปัจจุบันนะคะเราคงเถียงไม่ได้ว่าจริงๆกระทั่งตัวเราเป็นผู้บริโภคเองเนี่ยเรายังรู้สึกว่าความชอบของเราเนี่ยเปลี่ยนทุกวันความ loyalty เนี่ยหายไปนะคะวันนี้เราอยากจะกินตัวนี้วันพรุ่งนี้เฮ้ยมีของใหม่ๆอีกแล้วเดี๋ยวตลาดต่างๆมาเมื่อก่อนเนี่ยคนกินแค่ vegetarian ก็คือกินเจใช่ไหมคะกินมังสวิรัติตอนนี้ก็จะมี plant based มาแล้วมีคีโตมาแล้วตลาดมันจะค่อนข้างเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะค่อนข้างเร็วอีกทั้งยังมีโควิดมา disrupt นะคะแล้วก็เรื่องของ AI ต่างๆก็มา disrupt กันเรื่อยๆเพราะฉะนั้นความรวดเร็วของตลาดเนี่ยค่ะเป็นความยากที่สุดของเราเพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ควรจะอยู่เฉยตลาดเนี่ยเติบโตไวเราเองก็ต้องไวเร็วกว่าคนที่เป็นผู้บริโภคด้วยซ้ำนะคะนวัตกรรมแล้วก็ innovation เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆในการที่จะพัฒนาแต่สุดท้ายแล้วเราต้องเข้าใจด้วยว่าพื้นฐานของกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยต้องการอะไรถ้าเราเร็วมากๆจนกระทั่งเราลืม สิ่งที่เป็น core value ของสินค้าเนี่ยก็ไม่ทำให้ลูกค้าของเราเนี่ย happy ในระยะเวลา long term แต่กรณีที่เราไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยลูกค้าเราก็จะรู้สึกว่าซ้ำซากจำเจแล้วก็ไม่อยากจะไปต่อ จริงๆต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นเนอะพอเราเริ่มต้นมาเนี่ยค่ะอย่างที่บอกก็คือจะมีคนที่เดินตามเรามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีคนประยุกต์ทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างตามเราต่อไปเนี่ยเราจะทำให้ตลาดของเราเนี่ยมันกว้างขึ้นไม่ใช่แค่ specific เฉพาะในเรื่องของ extra care แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถทานได้เพราะหลังจากที่มีวิกฤตการณ์โรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยคนทุกคนก็เริ่มรู้สึกว่าเราจะต้องดูแลเรื่องการกินอาหารมากขึ้นเรื่อยๆนะคะฉะนั้นเราจะต้องประยุกต์อาหารของเราเนี่ยให้มันกินแล้วมีความสุขอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยการที่ราคาสูงจนเกินไปก็ทำให้ลูกค้าก็ใจฝ่อเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น challenge หนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการจะต้องทำตรงนี้ให้ได้ทั้งกินได้ทุกๆวันแล้วก็ราคาจับต้องได้เช่นเดียวกันค่ะจริงๆความสำเร็จเนี่ยมันวัดกันค่อนข้างยากนะคะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการเข้าตลาดหลักทรัพย์คือการประสบความสำเร็จหลายๆคนรู้สึกว่ากำไรอะไรคือความประสบความสำเร็จจริงๆแล้วความสำเร็จของเราคือการที่ลูกค้าที่เรา ให้สินค้าเราไปเนี่ยรู้สึก เดินกลับมาแล้วพูดว่าขอบคุณขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือชีวิตของเขาขอบคุณที่เอาสินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์ชีวิตของเขาไม่ต้องมานั่งต้มไข่ไม่ต้องมานั่งประกอบอาหารนะคะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคิดว่าจะต้องทำอะไรทานบ้างค่ะอันนี้คือสิ่งที่เป็นทำให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะยืนอยู่ณจุดนี้แล้วก็วันนี้ได้ค่ะ